สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Money Daily นะคะ ประจำเช้าของวันศุกร์ที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ เช้าวันนี้พบกับคุณธิติกรและดิฉันณทิพย์รดาค่ะ
เซตวันนี้เช้าเปิดมาทรงๆตัวนะครับบวกลบไม่เกิน สี่ จุดนะครับและณขณะนี้เองเนี่ยก็ยังติดลบไปที่ประมาณ
ค่ะ
หนึ่ง จุดด้วยกัน ก็เป็นสถานการณ์ที่ตอนนี้ตลาดก็เริ่มรับรู้ข่าวสารเรื่องของการรับวัคซีนกันไปแล้วนะฮะ
ใช่ค่ะ
ต้องรอดูว่าวันจันทร์ที่จะถึงนี้ปูพรมฉีดวัคซีนจริงนะครับจะมีปัญหาติดขัดอะไรหรือไม่ถ้าเกิดว่าผ่านพ้นไปได้ด้วยดีก็อาจจะเป็นโมเมนตัมเชิงบวกก็ได้นะครับส่วนภาพรวมตลาดหุ้นต่างประเทศที่มีผลต่อภาพรวมการลงทุนตลาดหุ้นไทยเนี่ยในสหรัฐก็กลับมากังวลในเรื่องของเงินเฟ้อกันอีกครั้งนะครับหลังจากที่ข้อมูลเศรษฐกิจเรื่องของการจ้างงานเนี่ยออกมาค่อนข้างที่จะดีมากๆยอดผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานเนี่ยยังคงเดินหน้าทำสถิติต่ำที่สุดนับจากมีการระบาดของโควิดรอบแรกเมื่อปีที่แล้วนะครับตัวเลขเนี่ยขอรับสวัสดิการการว่างงาน สามแสนแปดหมื่นห้าพัน ตำแหน่งซึ่งก็ถือว่าเป็นระดับที่ต่ำกว่า สี่แสน รายนะฮะแล้วก็ถือว่าเป็นระดับที่ถือว่าต้องยอมรับว่าตอนนี้พัฒนาการทางด้านการจ้างงานนะครับหลังจากที่มีการฉีดวัคซีนมีการเปิดพื้นที่ทางเศรษฐกิจนะครับแล้วก็มีการกลับมาใช้ชีวิตใกล้เคียงปกติมากยิ่งขึ้นก็ทำให้ภาพของการจ้างงานเริ่มดีขึ้นมานั่นเองนะครับแล้วก็ทำทำหน้าที่ในเชิงของการทำให้ภาคประชาชนเนี่ยสามารถทำงานกันได้นั่นเองนะครับส่วนการจ้างงานนะครับการจ้างงานเอกชนเนี่ยทาง Automatic Data Processing Incorporated นะครับแล้วก็ Moody เนี่ยมีการรายงานนะครับว่าการจ้างงานภาคเอกชนสหรัฐพุ่งขึ้นมากว่า เก้าแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน ตำแหน่งสูงกว่าที่เคยคาดการณ์กันไว้ว่าจะอยู่ที่ประมาณ หกแสนแปดหมื่น ตำแหน่งนะครับปัจจัยตรงนี้เองเนี่ยก็เป็นปัจจัยที่สะท้อนนะครับเรื่องของการเติบโตทางเศรษฐกิจเป็นส่วนที่อาจจะทำให้เรื่องของเงินเฟ้อเริ่มกลับมาสร้างความกังวลให้กับตลาดอีกก็เป็นได้นะครับแล้วก็พอเงินเฟ้อเพิ่มขึ้นแบบนี้ดัชนีที่เกี่ยวข้องกับหุ้นเทคโนโลยีก็ปรับตัวลดลงนะครับ NASDAQ เมื่อวานนี้ก็มีการปรับย่อลงมาพอสมควรครับ
ค่ะ ก็ถือว่าสถานการณ์ดังกล่าวนะคะ ตอบรับกับการเติบโตของเศรษฐกิจนะคะ ที่เติบโตได้อย่างร้อนแรงในช่วงเวลานี้นะคะ
ครับ
ผ่านการการันตีจากตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆนั่นเองค่ะ ก็เลยทำให้หุ้นกลุ่มเทคโนโลยีที่ก่อนหน้านี้อาจจะเคยสดใสเริ่มมีการย่อตัวลงมานะคะ
ครับ
เช่นเดียวกันนะคะกับทิศทางของราคาทองคำละค่ะ
อือฮึ
ประเด็นดังกล่าวนั้นก็กดดันนะคะ ทำให้สินทรัพย์ที่มีความปลอดภัยนะคะ อย่างทองคำก่อนหน้านี้อาจจะวิ่งเกี่ยวกับเรื่องของการมองถึงอัตราเงินเฟ้อนะคะ แต่พอตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆเริ่มเร่งตัวมากขึ้น เฟดบางสาขาเริ่มออกมาแสดงความคิดเห็นว่ากรณีของการทำ คิว อี นะคะ อาจจะมีการปรับลดลงหรืออาจจะไม่จำเป็นอีกต่อไป ประเด็นดังกล่าวค่ะ ก็เลยส่งผลทำให้ทิศทางของราคาทองคำที่ทะยานไปแตะแนวต้านที่ประมาณสัก หนึ่ง พันเก้าร้อย เหรียญนะคะ แล้วไม่สามารถผ่านไปได้เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาก็เลยย่อตัวลงมา เรียกว่าทรุดตัวลงมาค่อนข้างรุนแรงเกือบเกือบสี่สิบ เหรียญเลยทีเดียวละค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ เช้าวันนี้นะคะ ในตลาดโซนเอเชียก็จะเห็นได้ว่ายังคงมีลักษณะของการปรับพักฐานนะคะ หลังจากที่เมื่อวานที่ผ่านมาลงไปทดสอบที่ระดับต่ำสุดใกล้ๆ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ เหรียญ เช้าวันนี้ก็เริ่มมีการ rebound กลับนะคะสำหรับ future ขึ้นมายืนอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเก้า เหรียญ ส่วนทิศทางของราคาน้ำมันค่ะแน่นอนนะคะว่าในช่วงเวลานี้อุปสงค์ความต้องการน้ำมันนั้นมีการทำนายกันว่า หรือคาดการณ์กันว่าความต้องการใช้น่าจะเพิ่มขึ้นนะคะ จากทิศทางของเศรษฐกิจที่ฟื้นตัว ส่งผลทำให้ราคาน้ำมันเช้าวันนี้นะคะ ยังคงอยู่ในแนวโน้มที่ปรับตัวดีขึ้นค่ะ เวสเท็กซัสนั้นยืนอยู่ที่ หกสิบแปด เหรียญหกสิบ เซนต์ ส่วนทางด้านของเบรนท์นั้นยืนอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ด เหรียญสาม เซนต์ค่ะ
มาดูพัฒนาการทางด้านโควิดรอบประเทศของเรากันบ้างนะครับ เพื่อนบ้านของเราไปถึงไหนกันแล้วนะครับ ปรากฏว่าล่าสุดนี้เองทางสิงคโปร์ก็ได้ประกาศอนุมัตินะครับวัคซีนซิโนแวคแล้ว หลังจากที่ ดับเบิลยู เอช โอ นั้นอนุญาตให้มีการใช้ในกรณีฉุกเฉินนั่นเองนะครับ ทางกระทรวงสาธารณสุขของสิงคโปร์นะครับก็ได้มีการออกแถลงการว่าได้อนุมัติการใช้วัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า จากทางซิโนแวคนะครับการอนุมัติครั้งนี้เนี่ยก็จะเปิดให้บริษัทให้ที่อยู่ในประเทศของเอกชนนะฮะสามารถนำเข้าวัคซีนประเภทนี้ได้เป็นทางเลือกนะครับในการป้องกันหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยสิงคโปร์เขาอนุมัติในส่วนของวัคซีนที่เป็น ไฟเซอร์ ไบโอเอ็นเทค นะฮะแล้วก็มีวัคซีนของโมเดอร์นาด้วยสิงคโปร์เนี่ยถือเป็นหนึ่งในหลายประเทศนะครับที่ตอนนี้การควบคุมภายในประเทศของเขาค่อนข้างทำได้ดีนะครับแต่ว่ายังคงมีความลังเลอยู่ในการเปิดพื้นที่เศรษฐกิจนะครับเห็นได้จากว่าตอนนี้เองเนี่ยยังไม่ได้เปิดเศรษฐกิจอย่างเต็มรูปแบบนะฮะแล้วก็ใช้มาตรการคุมเข้มพื้นที่ชายแดนระงับการรับประทานอาหารแบบพบปะกันนะครับแล้วก็ปรับการเรียนการสอนเป็นการเรียนที่บ้านมีการจำกัดการรวมกลุ่มของประชาชนด้วยนะฮะก็ถือว่าเป็นแนวทางที่ตอนนี้เริ่มมีพัฒนาการในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับแม้ว่าจะยังคงคุมเข้มอยู่นะครับเพื่อให้มีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นในการควบคุมนั่นเองนะครับ ทั้งนี้นะครับหนึ่งมิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ยทาง ดับเบิลยู เอช โอ ได้มีการอนุมัติวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ที่ผลิตโดย ซีโนแวค ไบโอเทค ของจีนในกรณีฉุกเฉินนะครับนับเป็นวัคซีนตัวที่สองของจีนที่ได้รับการรับรองจาก ดับเบิลยู เอช โอ ต่อจากซิโนฟาร์มนอกจากนี้ ดับเบิลยู เอช โอ นี่ยังอนุมัติให้รวมวัคซีนโควิดของซีโนแวคในโครงการ โคแว็กซ์ ของ ดับเบิลยู เอช โอ ด้วยซึ่งเป็นโครงการระดับโลกนะครับในการจัดการป้องกันโควิด สิบเก้า ให้กับประเทศที่ยากจนซึ่งส่วนใหญ่นะครับก็เจอกับปัญหาด้านปริมาณวัคซีนเนื่องจากอินเดียได้ระงับการส่งออกวัคซีนนั่นเองนะครับโดยสรุปแล้วนะครับตอนนี้วัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า มีจำนวน หก ตัวในรายการป้องกันฉุกเฉินนะครับก็ประกอบไปด้วยไฟเซอร์นะครับแอสตราเซเนกาจอห์นสันแอนด์จอห์นสันนะครับโมเดอร์นาซิโนฟาร์มแล้วก็ซีโนแวคนั่นเองครับ
ก็ถือว่าเป็นการอนุมัตินะคะที่ช่วยสร้างความมั่นอกมั่นใจให้กับคนไทยนะคะในการที่จะออกมาฉีดวัคซีนกันมากยิ่งขึ้นด้วยแหละค่ะไม่เพียงเท่านี้นะคะเรายังคงจับตาเกี่ยวกับทิศทางของการลงทุนในตลาดโซนเอเชียนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเจาะลึกเข้ามาในโซนอาเซียนจะเห็นได้ว่าหนึ่งประเทศที่มีความโดดเด่นน่าสนใจนั่นก็คือทางด้านของเวียดนามล่ะค่ะล่าสุดนะคะทางด้านของบริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์เองนะคะมีการประเมินสถานการณ์การลงทุนนะคะว่าแนวโน้มการเติบโตของเศรษฐกิจเวียดนามนั้นเติบโตได้อย่างแข็งแกร่งนะคะจึงมีมุมมองเชิงบวกต่อการลงทุนในหุ้นเวียดนามดร.กำพลอดิเรกสมบัติรองกรรมการผู้จัดการ
ครับ
Chief Investment Office บริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์จำกัดประเมินแนวโน้มเศรษฐกิจเวียดนามยังคงฟื้นตัวได้อย่างต่อเนื่องจากการส่งออกที่แข็งแกร่งตามทิศทางเศรษฐกิจที่ฟื้นตัวโดยเฉพาะอย่างยิ่งเศรษฐกิจโลกไปพร้อมกับการฟื้นตัวของอุปสงค์ภายในประเทศ นอกจากนี้เวียดนามได้รับผลกระทบค่อนข้างจำกัดจากการกลับมาระบาดของโควิด สิบเก้า นโยบายการเงินและการคลังยังผ่อนคลายทำให้คาดการณ์ว่าในปี สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เศรษฐกิจเวียดนามจะยังเติบโตได้ในระดับ หกจุดห้า ถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อัตราเงินเฟ้อขยับขึ้นอย่างค่อยเป็นค่อยไป เสถียรภาพด้านต่างประเทศแข็งแกร่งรอติดตามความเสี่ยงด้านการกลับมาระบาดของโควิด สิบเก้า ในจังหวัดอุตสาหกรรมใกล้ฮานอย การมีภูมิคุ้มกันหมู่ที่ช้ากว่าที่คาดทำให้ต้องมีการเลื่อนเปิดรับนักท่องเที่ยว และการเร่งตัวของภาวะเศรษฐกิจและเงินเฟ้อที่อาจจะเร็วกว่าที่คาดการเอาไว้ บริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์จึงมีมุมมองเชิงบวกต่อการลงทุนในตลาดหุ้นเวียดนาม กำไรของบริษัทจดทะเบียนฟื้นตัวได้อย่างต่อเนื่อง คาดว่าอัตราการเติบโตของกำไรใน วี เอ็น Index ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะเติบโตได้ สี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะเติบโตได้ ยี่สิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เทียบกับปี สองพันยี่สิบ นะคะ หรือว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา อยู่ที่ระดับลบ สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถือว่าโดดเด่นเมื่อเทียบกับตลาดอื่นๆในภูมิภาค Forward พี อี ในระยะเวลา สิบสอง เดือนข้างหน้านะคะ อยู่ที่ สิบสี่จุดเก้า เท่า ใกล้เคียงกับค่าเฉลี่ย ห้า ปี แนวโน้มการเข้าสู่ดัชนี เอ็ม เอส ซี ไอ อี เอ็ม ใน สองถึงสาม ปีข้างหน้า น่าจะทำให้การเคลื่อนย้ายเงินทุนจากต่างประเทศกลับมาสูงขึ้น จึงมีมุมมองเชิงบวกกับกลุ่ม Financial and Banking กลุ่ม ไอ ที และกลุ่ม Consumer Discretionary นอกนั้นในช่วงครึ่งปีหลังนะคะ กลุ่มธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยว น่าจะได้รับแรงหนุนจากการเปิดประเทศรับนักท่องเที่ยวต่างชาติ ที่น่าจะทยอยเพิ่มขึ้นในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ
เศรษฐกิจเวียดนามก็พึ่งพิงเศรษฐกิจต่างประเทศซะเยอะนะครับ ขนาดปีที่ได้รับผลกระทบหนักๆเนี่ยก็ยังไม่ได้รับผลกระทบแรงเท่ากับประเทศอื่นๆเลย ยิ่งปีนี้เองการส่งออกน่าจะฟื้นตัวตามเศรษฐกิจโลกด้วย
อืม ค่ะ ใช่ค่ะและต่างประเทศนะคะ
ครับ
ก็มีการเพิ่มน้ำหนักการลงทุนนะคะ เม็ดเงินลงทุนหลั่งไหลไปที่เวียดนาม ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประเทศที่น่าสนใจและไม่ควรพลาดในการลงทุนแล้วค่ะ นอกเหนือจากนี้แล้วนะคะ สำหรับตลาดหุ้นไทยค่ะ มายืนเหนือ หนึ่งพันหกร้อย จุดนะคะ แล้วจะสามารถไปต่อไหม จะยืนอยู่ได้หรือเปล่านะคะ ช่วงหน้ากลับมาประเมินปัจจัยที่มีผลต่อการลงทุนกันค่ะ เช้าวันนี้นะคะ ตลาดหุ้นไทยเทรดในลักษณะประคองตัวนะคะ ส่วนตลาดหุ้นในโซนเอเชียดูเหมือนว่าจะได้รับอิทธิพลจากดาวโจนส์ไปค่อนข้างเยอะนะคะ ดังนั้นทิศทางการลงทุนในวันนี้ตลอดทั้งวันจะเป็นอย่างไรติดตามได้ในเทรดไทม์ค่ะ เทรดไทม์เช้าวันนี้นะคะ พูดคุยกับคุณวิกิตธีระวรรณรัตน์ผู้อำนวยการอาวุโส Tactical Strategy บริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงจำกัดมหาชน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับคุณวิกฤตครับเช้าวันนี้หุ้นไทยยังทรงๆตัวอยู่นะครับถือว่าตอบรับปัจจัยการคาดการณ์เชิงวัคซีนไปหมดแล้วหรือยังครับพอจะมีแรงอะไรที่จะสนับสนุนให้การฟื้นตัวของดัชนีเนี่ยเป็นไปอย่างต่อเนื่องบ้างไหมครับตอนนี้
ดัชนีเองเนี่ยนะพอมันทะลุผ่านในตรง หนึ่งพันหกร้อย ขึ้นมาได้เนี่ยผมคิดว่า ภายในสัปดาห์หน้าเนี่ยนะก็น่าจะรักษาฐานตรง หนึ่งพันหกร้อย ได้ไม่น่าจะหลุดลงมาต่ำกว่าตรงนี้แล้วล่ะนะครับส่วนในเรื่องของการที่จะเล่นขึ้นต่อไปได้นั้นเนี่ยนะผมคิดว่าประเด็นที่จะยังคงหนุนนะฮะตลาดหุ้นเนี่ยก็อาจจะยังเห็นหุ้นบลูชิพใหญ่อยู่หลายตัวเหมือนกันที่ราคาเนี่ยยังอยู่ด้านล่างๆยังไม่ค่อยขยับขึ้นได้นะครับอย่างยกตัวอย่างพวกตัวของกลุ่มธนาคารค้าปลีกบางตัวนะก็ยังมีลุ้นครับกับในเรื่องของการขึ้นต่อนะของดัชนีภายในสัปดาห์หน้าแล้วก็ สำหรับในส่วนของตัวกลุ่มเนี่ยอุตสาหกรรมที่ดูน่าจะเล่นกลับมาโดดเด่นกว่าตลาดโดยรวมนะผมว่าให้น้ำหนักสำคัญกว่าการดูที่ดัชนีนะดูดัชนีไปก็ไม่ช่วยให้เราสามารถหาหุ้นซื้อได้นะครับแต่ว่าในเรื่องของตัวกลุ่มที่น่าจะเด่นกว่าตลาดในรอบนี้เนี่ย กับในเรื่องของการกระจายวัคซีนเนี่ยซึ่งดูจากพัฒนาการแล้วเนี่ยผมคิดว่าน่าจะทำได้ดีและเร็วตามแผนนะครับแล้วก็ในเรื่องของการกลับมาเปิดกิจกรรมทางเศรษฐกิจอะไรต่างๆเนี่ยน่าจะหนุนให้หุ้นนะครับในกลุ่มที่เชื่อมโยงเช่นอ่ะหนึ่งในกลุ่มอสังหาริมทรัพย์นะผมยังคงคิดว่าในเรื่องของการเปิดรับไม่ว่าจะเป็นนักลงทุนนะครับหรือว่าจะเป็นที่ต่างประเทศที่เข้ามาได้เนี่ยนะการโอนพวกคอนโดอะไรต่างๆเนี่ยในไตรมาสที่สองน่าจะเห็นตัวเลขที่ชัดเจนยิ่งขึ้น
ครับ อืมฮึ
นะตัวนี้จะเป็นกลุ่มหนึ่งที่ผมมองว่าน่าสนใจแล้วก็ส่วนใหญ่กำไรในกลุ่มอสังหารอบนี้เนี่ยในไตรมาสที่สองจะเริ่มเห็นทิศทางที่ดีขึ้นตามลำดับนะครับก็หลายตัวฮะราคาหุ้นก็ยังไม่ได้ขยับไปไหนไกลผมยังคิดว่าน่าจะเป็นกลุ่มที่น่าสนใจนะครับนอกเหนือไปจากนี้แน่นอนว่าพอมีการกระจายวัคซีนได้ดีพัฒนาการทำได้ตามแผนเนี่ยกลุ่มที่คนมองถัดมาก็หนีไม่พ้นในเรื่องของพวกตัวท่องเที่ยวบริการต่างๆนะครับซึ่งก็คิดว่าในพวกของตัวหุ้นนะอย่างพวกกลุ่มที่มีทั้งร้านอาหารมีทั้งในเรื่องของตัวโรงแรมท่องเที่ยวอย่างในกลุ่มไมเนอร์หรือกลุ่มมินเองก็ยังน่าสนใจนะครับก็เป็นกลุ่มที่ผมมองว่าราคาถ้าย่อลงมาก็น่าสนใจในเรื่องการเข้าซื้อ
ครับ
นอกเหนือไปจากนี้นะครับถ้ามองกันในเรื่องของพวกตัวพวกโรงไฟฟ้าเนี่ยนะผมคิดว่าตามกลุ่มนิคมอุตสาหกรรมที่เล่นขึ้นมากันในรอบนี้เนี่ยดัชนีภาคการผลิตโดยรวมของอุตสาหกรรมไทยเห็นตัวเลขออกมา ดีขึ้นนะครับอยู่ที่ประมาณสัก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ กว่าเนี่ยสำหรับตัว เอ็ม พี ไอ เดือนล่าสุดก็คิดว่าในเรื่องการใช้กำลังการผลิตที่น่าจะกลับมาดีขึ้นจากการเปิดกิจกรรมทางเศรษฐกิจโรงไฟฟ้านะไม่ว่าจะเป็นทั้งคนที่ขายแบตเตอรี่ อี วี อย่าง จี พี เอส ซี อี เอ นะหรือจะเป็นกราฟก็แล้วแต่รวมไปถึงอย่างพวกตัวของ บีกริมนะที่ขายไฟให้กับพวกของนิคมด้วยเนี่ยน่าจะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งครับที่น่าจับตาดูสำหรับรอบนี้ในเรื่องการเลือกซื้อซึ่งหลายตัวในกลุ่มโรงไฟฟ้าราคาก็ยังไม่ค่อยได้ขึ้น นะครับแล้วก็มองในเรื่องของตัว ประเด็นเกี่ยวกับไอ้ต่างประเทศในช่วงนี้เนี่ยยังไม่น่าจะมีประเด็นลบอะไรใหม่ๆนะครับก็เดี๋ยวรอดูฮะกับในเรื่องของตัวการประชุมเฟดในวันที่สิบเจ็ดมิถุนายนนั้นเลยทีเดียวนะตัวเลขการจ้างงานอะไรต่างๆที่จะออกมาในระหว่างทางเนี่ยผมคิดว่าไม่ได้มีนัยยะอะไรมากนะก็ภาพรวมตลาดคิดว่าน่าเป็นการพักครับเพื่อที่จะเล่นขึ้นต่ออีกครั้งหนึ่งนะกลุ่มเด่นๆก็อย่างที่เรียนไปนะครับ
ครับ
ค่ะ ขอไปเจาะลึกในกลุ่มพลังงานบ้างนะคะ หลังจากที่มี story ที่น่าสนใจรายตัวไปแล้ว ทิศทางของราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกตอนนี้ก็มีการเร่งตัวขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง พอจะช่วยผลักดันทำให้ราคานั้นสามารถไปต่อได้ไหมคะสำหรับกลุ่มนี้ค่ะ
น่าจะมีเขาเรียกว่า
ค่ะ
โมเมนตัมที่ไปด้วยกันนะครับเขาเรียกว่า correlation ที่มันไปด้วยกันก็ไม่ว่าจะเป็นทั้งกลุ่มปตท.สผ.ที่เป็นตัวของ upstream นะหรือจะเป็นในเรื่องของตัวกลุ่มปตท.นะโรงกลั่นก็น่าจะเล่นขึ้นได้ครับตามทิศทางของราคาน้ำมันดิบแต่ว่าสำคัญกว่าตรงนั้นเนี่ยก็คือในเรื่องของพวกตัวกลุ่มที่เป็นปิโตรเคมีคอลนะผมคิดว่าตอนนี้ไอ้ตัวราคาน้ำมันดิบที่ขึ้นนะครับ spread ส่วนต่างพวกผลิตภัณฑ์ปิโตรไม่ว่าจะเป็นพวกเม็ดพลาสติกอย่างพวก พี อี ที หรือว่าเพชรเนี่ยนะครับราคาก็ขึ้นด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยภาวะเศรษฐกิจในต่างประเทศนะครับที่มีเริ่มมีการเขาเรียกว่าเข้าสู่ช่วงของการขยายตัวมาอย่างต่อเนื่องนะก็น่าจะหนุนในเรื่องของพวกราคาสินค้าโภคภัณฑ์เหล่านี้ให้ปรับตัวขึ้นได้ต่อนะครับก็คิดว่าทั้งในกลุ่มปตท.ปตท.สผ. ไอ วี แอล นะครับปตท. จี ซี รอบนี้ยังเป็นหุ้นที่น่าสนใจในเรื่องของการเข้าซื้ออย่าง ไอ วี แอล วันนี้เราก็มีการอัปเกรดในเรื่องของตัวราคาเหมาะสมพื้นฐานขึ้นไปด้วยนะครับด้วยในเรื่องตัวส่วนต่างผลิตภัณฑ์ในตัวของพวก พี อี ที เนี่ยราคามันทำนิวไฮไปแล้วเมื่อเทียบกับปี สองพันสิบแปด นะนี่ก็จะเป็นในกลุ่มที่มันเชื่อมโยงนะฮะกับในเรื่องตัวราคาน้ำมันดิบแล้วก็สินค้าโภคภัณฑ์
ค่ะ ได้เลยค่ะ
ครับ
วันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่
ครับขอบคุณครับ
สวัสดี
ะ
สวัสดีครับ
ครับ
ค่ะ มีมุมมองเชิงบวกมากยิ่งขึ้นนะคะ เกี่ยวกับทิศทางการลงทุนในตลาดหุ้นไทยนะคะ เพียงแต่ว่าอาจจะต้องเลือกนะคะ ตัวที่น่าจะได้รับอานิสงส์จากการที่จะกลับมาเปิดเศรษฐกิจของประเทศได้
ใช่ครับ ก็ต้องบอกว่าวิ่งมาระยะไกลนะฮะ
ค่ะ
ทะลุพันหกร้อย
อ่า
จุดมาได้ก็ต้องมีการพักฐานกันบ้างนะครับ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าหุ้นถ้าเกิดเจาะเป็นในเชิงรายตัวกลุ่ม Reopening ช่วงนี้ก็จะโดดเด่นกว่าตลาดนิดหนึ่งนะฮะ
อ่าค่ะ
ส่วนหุ้นแนะนำของรายการเรา ห้า หลักทรัพย์ที่มีการรวบรวมกันมาวันนี้นะครับ ธนาชาติแนะนำ Advance เอส พี อาร์ ซี และ ดับเบิลยู เอช เอ ครับ
เค จี ไอ มองที่ จี พี เอส ซี เอ็ม ที ซี อี พี จี ค่ะ
ขณะที่ ยู โอ บี เค เฮีย นะครับ แนะนำหุ้นของ ราช นะครับ Advance แล้วก็ Super ครับ
ส่วนทางด้านของ ไอรา นะคะ ให้ไว้ที่ Advance ค่ะ
Financial Cyrus แนะนำ Aeon ครับ
พักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้ากลับมาประเมินทิศทางเศรษฐกิจของไทยกันต่อค่ะ
ช่วงนี้เองนะครับหลายคนก็จับตาไปที่ภาวะเศรษฐกิจของบ้านเราแหละครับหลังจากที่ความชัดเจนทางเรื่องของวัคซีนมาแล้วจันนี้จะเริ่มปูพรมฉีดวัคซีนตามที่มีการลงทะเบียนกันไว้นะครับ
ค่ะ
การเชื่อมั่นแบบนี้เนี่ยจะทำให้ภาพรวมของเศรษฐกิจทั้งการบริโภคการจับจ่ายใช้สอยฟื้นตัวได้มากน้อยขนาดไหนนะครับวันนี้เราตรวจสอบกับดร.ชาวเก่งชนนะครับประธานกรรมการบริหารศูนย์วิจัยกสิกรไทยครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณแพนคุณตั๊กครับ
ค่ะ ดร.คะ ถ้าหากว่าเรามองถึงสถานการณ์นะคะ การเตรียมที่จะปูพรมนะคะ ฉีดวัคซีนให้กับคนไทยนะคะ ตั้งแต่สัปดาห์หน้าเป็นต้นไป มันจะช่วยฟื้นฟูความเชื่อมั่น แล้วก็ผลักดันเศรษฐกิจไทยได้มากน้อยแค่ไหนคะ
ก็น่าจะเป็น ประเด็นที่สำคัญที่สุดนะครับผมคิดว่าอันนี้สำคัญกว่า เรื่องของการกระตุ้นโดยเม็ดเงินนะครับคือถ้าสมมุติว่าเราทำได้อย่าง เมื่อวันสองวันที่แล้วเนี่ยตัวเลขการฉีดวัคซีนเป็นครั้งแรกที่เห็นตัวเลข สองแสน โดสต่อวันนะครับ ซึ่งถ้าเรารักษาระดับอย่างนี้ สองแสน สามแสน สมมุตินะครับช่วงที่เหลือของปีไปได้เรื่อยๆเนี่ยทั้งปีเนี่ยมันจะได้ตัวเลข ใกล้ๆกับที่ธนาคารแห่งประเทศไทยเขาขีดเส้นไว้ที่ หกสิบสี่ ล้านโดสอะไรนั่นนะครับฉะนั้นผมว่าช่วงสำคัญคงเป็นช่วงเดือน เดือนนี้เดือนหน้าครับ
ค่ะ
พอมีความชัดเจนแบบนี้ขึ้นมาแล้วเนี่ยสิ่งที่หลายคนจับตาก็คือพอฉีดเข้าไปแล้วเนี่ยในเชิงของการสร้างภูมิคุ้มกันหมู่การออกมาจับจ่ายใช้สอยความเชื่อมั่นทางจุดต่างๆของเศรษฐกิจเนี่ยดร.คิดว่ามันต้องใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ครับกว่าที่มันจะเริ่มฟื้นตัวกลับขึ้นมาได้ตรงนี้ฮะ
คือผมว่าถ้าตัวเลขเราเห็น เดือนหนึ่งได้ ห้าหก ล้านโดสหรือมากกว่านั้นสองเดือนติดต่อกันมิถุนากรกฎาก็จะเป็นสิบล้านโดสผมว่าความมั่นใจจะเปลี่ยนนะครับคนจะรู้สึกมั่นใจมากขึ้นแล้วก็มองว่าความเสี่ยงต่างๆเนี่ยในด้านในด้านของการแพร่ระบาดน่าจะลดลงนะครับแล้วก็ในบรรยากาศอย่างนั้นเนี่ย การที่อารมณ์ที่อยากจะออกไปจับจ่ายใช้สอยออกไปแล้วความกลัวต่างๆเนี่ยน่าจะลดลงไปแล้วแล้วประกอบกับรัฐบาลเองก็น่าจะมีไอ้ตัวมาตรการที่เขาจะออกมาตั้งแต่เดือนกรกฎาคมครับซึ่งอันนั้นเข้ามาในจังหวะที่ถ้าการฉีดวัคซีนได้ตัวเลขที่ดีเนี่ยเม็ดเงินที่เข้ามาก็น่าจะหนุนให้กิจกรรมทางเศรษฐกิจเนี่ยกลับมาได้นะครับฉะนั้นผมถึงมองว่าสองเดือนข้างหน้าเนี่ยจะเป็นช่วงที่สำคัญมากต่อไอ้ประมาณการต่างๆว่าเราจะปรับขึ้นได้หรือเปล่าในปีนี้ครับ
ค่ะ นอกเหนือจากประเด็นดังกล่าวแล้วเนี่ยนะคะ ยังพอจะมีปัจจัยอื่นๆอีกไหมคะ ที่นักลงทุนเองหรือว่าคุณผู้ชมเองนะคะ ที่อาจจะต้องมีการประเมินต่อทิศทางธุรกิจเศรษฐกิจของไทยเนี่ยนะคะ ต้องจับตาเพิ่มเติมนะคะ
ก็ยังเป็นเรื่องนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐนะครับ
ค่ะ
คืนนี้น่าจะมีประกาศตัวเลขไอ้ตัวการว่างงานนะครับถ้าตัวเลขเขาออกมาต่ำแล้วตลาดแรงงานเขาดีเนี่ย ความคาดหวังของการที่เฟดจะต้องในถึงจุดหนึ่งเนี่ยจะต้องปรับนโยบายการเงินจะเริ่มเพิ่มมากขึ้นนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเศรษฐกิจเขาก็ ไปได้ดีแล้วก็ตัวเลขเงินเฟ้อเขาขยับขึ้นมาค่อนข้างมากนะครับฉะนั้นผมว่าอันนี้จะมีนัยยะในช่วงหลายๆเดือนข้างหน้าก็ต้องติดตามกันเราไม่ได้คิดว่าเฟดจะขึ้น หรือจะเปลี่ยนนโยบายการเงินในระยะอันใกล้นะครับเพียงแต่ว่าจะมีผลมา ตามตัวเลขเนี่ยครับต่อค่าเงินดอลลาร์ต่อเงินบาทต่อทิศทางของฟันฟลอว์ครับ
ครับทีนี้ถ้าเกิดนอกเหนือจากเรื่องของปัจจัยตรงนี้เองแล้วเนี่ยอีกส่วนหนึ่งที่หลายคนก็ติดตามนั่นก็คือภาพการท่องเที่ยวนะฮะความเชื่อมั่นตรงนี้เนี่ยคิดว่าเป็นยังไงบ้างเพราะว่าตอนนี้เองแม้จะมีการฉีดวัคซีนแต่ว่าหลายๆประเทศก็ยังคงมีการเฝ้าระวังหรือมาระวังระมัดระวังนะครับในเชิงการให้ประชาชนเดินทางอยู่เนี่ยฮะตอนนี้
ครับเท่าที่เห็นนะครับภูเก็ตเนี่ยได้รับการฉีดวัคซีนไปในสัดส่วนที่ค่อนข้างเยอะนะครับฉะนั้นถ้าเขาจะได้ตัวเลขที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรในจังหวัด นั้นเนี่ยก็ยังต้องมีปริมาณวัคซีนเข้ามาเพิ่มนะครับฉะนั้นดูตามแผนแล้วเนี่ย เดือน เดือนมิถุนาเดือนกรกฎาและหลังจากนั้นไปถ้าเราได้แอสตราเซเนกาที่เราผลิตในประเทศเองได้เข้ามานะครับก็ยังพอมีโอกาสที่จะที่จะกลับมาเปิดเฉพาะบางจุดได้นะครับช่วงไตรมาสสี่ครับอันนี้ในที่สุดผมต้องเรียนว่า เราดูเกือบทุกเรื่องแล้วเนี่ยมันก็กลับมาที่ กลับมาที่เรื่องวัคซีนนะครับเป็นเป็นตัวกำหนดว่าเรื่องต่างๆจะเดินได้ดีเพียงใดครับ
ครับ
ค่ะ ได้เลยค่ะ วันนี้ขอบพระคุณมากเลยค่ะดรค่ะ
ขอบคุณครับ
ยินดีครับขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ก็ถือว่าถ้าหากว่ามีการปูพรมฉีดวัคซีนนะคะ และยิ่งได้รวดเร็วมากกว่าคาดสักมากแค่ไหนเนี่ยนะคะหรือแม้กระทั่งจำนวนผู้ป่วยลดน้อยลงอย่างรวดเร็วเนี่ยก็จะส่งผลทำให้ทิศทางของเศรษฐกิจไทยฟื้นตัวอาจจะมีการปรับประมาณการอีกครั้งก็ได้
อืมอืม ครับ ใช่ก็เหมือนที่บรรดานักวิเคราะห์หลากหลายสำนักให้คุณแพนที่เคยบอกไว้ก่อนหน้านี้ว่าวัคซีนเนี่ยเป็น
ค่ะ ค่ะ
game changing อย่างแท้จริงเลย
อืม
พอมีความเชื่อมั่นเรื่องวัคซีนเกิดขึ้นมาคนก็กล้าออกนอกบ้านไปนั่งรับประทานอาหารนอกบ้านกันบ้าง
ค่ะ ใช่ค่ะ
ภาพความคึกคักของเศรษฐกิจต่างๆเนี่ยมันจะเริ่มฟื้นฟูนั่นเองครับแล้วก็ช่วงวันหยุดที่ผ่านมาเองก็เห็นภาพของความพร้อมด้านวัคซีนด้วย
อ่า
สถานที่การจัดฉีดก็เตรียมความพร้อมซักซ้อมกันอย่างเต็มที่นะครับเชื่อว่าวันจันทร์นี้ก็หลายคนก็คาดหวังแหละอยากจะให้ทุกอย่างผ่านพ้นได้ด้วยดีนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะนะคะ ช่วงนี้นะคะก็อาจจะเว้นระยะห่างทางสังคมนะคะ ดูแลสุขภาพให้เข้มแข็งนะคะ แล้วก็พร้อมที่จะฉีดวัคซีนเข็มแรกกันนะคะ วันจันทร์หน้าค่ะ กลับมาพบกันนะคะ สิบโมงห้านาที วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ